โอ้ยม่วนม่วนม่วนพี่น้องม่วนครับ
ใจกับว่า
อ่า จวดจวดจวด ฟังอีสานฟังอีสาน โอ้มือกลองมือกลองมือกลองครับ มือกลองอีสานนครศรีครับ
ขอให้เป็นชนะจงมาคอยให้มาคอยจังแต่สาวไม่มาสุดอาจจะจงสุด
โอ้ม่วนเลยพี่น้องม่วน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 
ใจไม่ที่บ้าน
ม่วนม่วน
เอาเธอทันที น้องนี้ว่า
เฮ้ย
ไม่รักมองตา
เฮ้ย
ไม่รักอย่ามอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไอ้เจ้า จะเอาอยู่ตามใจไม่รักจะจะ ไปหา อย่างนี้ที่ไอ้ที่ไอ้ไอ้ใจ ฟังแต่ว่ามันเสียไม่ได้รถตาเก่าเดียวกับตาเก่าที่ไม่ได้จัง น้องก็ทางช่างก็ไม่ก็มีใจแม่ที่ใจกล้ามาจะได้ไปยังไงที่ก็ยังใจน้อง
อ่าฟังครับ
ที่ที่บอกให้มองเอา มองอย่างใจเอาไม่รักเอา หัวใจ ไม่รักใจจะบอกใจใจ ใจ มาได้แม่กับตาแดงจริงที่ตาน้องผู้ดังใจลอย ลงที่แล้วแล้วใจบ่เก่งลงที่แล้วแล้วใจบ่เก่งต้องเลยแค่ต้องใจใจจนนี่คนละคนมาแล้วก็มันกับกับรักเรื่องก็เจอก็ระบายใจยังได้หายก็รักจะจองมองให้มันไหวหัวใจยังหากหน้าพี่รักแต่ตาก็มองสงสารสายตาแม่ก็นองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องโดนตี พบกันดีไปพบกันใหม่พบกันดีไปพบกันใหม่ไปที่ไปใส่ใจว่ากันว่าไป วันนั้นเดือนเที่ยวไปก่อนก็ขอเราสลับปีกับใจบางๆใช้ได้แท้แล้วเราจะมาบอกก็นั่งเดินตรงที่แข่งไอ้ที่ใดเขาก็ให้ไอ้เจ๊งน้องเราก็เสลสลับปีกับใจที่มาเยยสำคัญ ที่มาเยย
มื่อนี้แม่ทอดดีใจเสียงดนตรีแห้งครับมื่อนี้โอ้สุดยอดครับ จวดเลยครับ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบาดเนี่ย ป้าพี่น้องมาเห่าแท้ ลำวงซ้ายขวาลำวงซ้ายขวา ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันพี่น้องฝนเศร้าแล้วฝนเศร้าแล้ว สวดสวดนะพี่น้องเฮาสวดสวดแน่
สวดสวดให้ราชินีลำเพลินเลยค่ะพี่น้อง
ดนตรียอมรับเลยครับ จวดแห้งเลยมันคักคักเลย
อุ้ ย
สุดยอดเลยครับดนตรี
อีแม่รักษาหุ่นจังใดบอกลูกเนี่ย
ยอด <laughs> บ่รักลูกบ่รัก กินปกติเนี่ยละลูกแต่ว่ากินข้าวมื้อละคาบ
เอาคือกิน
ข้าวเช้าเป็นบ่าย
จ้า
ข้าวเที่ยงประมาณสี่หรือห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนจะกินประมาณนี้นะคะ
อ๋อโอ้
ร่างกายมันก็เลยชินแล้วมันจะประมาณนี้
ขอบคุณแม่พรมากนะคะที่ที่รับปากลูกแล้วก็ให้โอกาสลูกลูกหลานที่อาจสีบ่ได้มีชื่อเสียงนะคะเพิ่งเข้าวงการหมอลำแต่ว่าแม่กะ
ขอบคุณค่ะลูก
แม่ก็เอ็นดูนะคะเพราะว่าเคยร่วมงานกับแม่มาที่ไปมินิคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะกะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
แม่นะฮักแห้งค่ะพี่น้องไปคุยกับแม่แม่กับเป็นกันเองหลายนะคะแม่ก็สอนทุกอย่างแม่สอนหนูลองลำเพื่อนน้ำเดแต่ว่าหนูพ่อท่านได้เป็นนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูไปฝึกก่อนเดี๋ยวสิมาลองให้แม่ฟังใหม่นะคะ
ค่ะ ก่อนล่ำมันดีลูกลำเพลินเต้ยเสดือดนั่นเด้
อู้ไปแกะก่อนเด้อพี่น้องพี่น้องกันเพชรลำเพื่อนถาฟังเด้อ
แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง ฉันมานั่ง ฟังลำเพลิน
ให้หนูลองน้ำบ่
จ้าลูก
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ได้บ่แม่
โอ้ อาร์ตลูกคันฝึกดีๆได้คักๆเลย คันฝึกดีๆได้แน่นอนนี่ขนาดครั้งแรกด้วยนี่เออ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 อันนี้นี่
โอ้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 
เจ้าของว่าใดก็แม่อีกได้มองเนี่ย
โอ้ยแม่
ลูกคอลูกลูกคอยังเร็วกว่าแม่อีก แม่ยังคืนหน่อยได้ของคืนหลาย
ขอบคุณแม่หลายๆนะคะเพราะว่าอ่ากะดีใจหลายเคยร่วมงานกับแม่ครั้งหนึ่งเห็นแม่เป็นตาหักหลายก็เลยว่าไลฟ์สดเทื่อแรกเฮาอยากได้อีหยังที่แปลกใหม่จากวงเฮาที่เป็นอ่าหมอลำทางขอนแก่นอยากได้ทางราชินีลำเพลินมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเราละกะ
ใช่ใช่ใช่
ที่สำคัญได้แม่ น้องคำลาเด
ขอบคุณหลายๆลูก
อุ้ยสะอ่อนบ้านฮักเป็ดหน่อยเพิ่นเดรายงานตัวอะขอเสียงบ้านฮักเป็ดน้อยหน่อยค่ะ
วันนี้ตามมาเยอะเลยนะคะจะได้ก็ตามแต่ลูกจะได้ก็ตามแต่วันนี้นะคะแม่พ่อดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่สุดที่ได้มาซอยงานลูกสาวนะคะพี่น้องเมื่อนี้ถือว่าเป็นรายแรกของลูกเนาะ
แมนค่ะ ค่ะแม่
แม่พ่อก็บ่มีหยังสิให้อีหลานอกจากสิมาซอยแล้วก็พาพี่พาน้องทางเพชรลำเพิ่นทางบ้านหักของคำหลาเป็ดหน่อยมาเบิ่งมาแย่งซอยกันเมื่อนี้ก็ขอให้อีหลาเจริญรุ่งเรืองและก็ทำมาค้าขึ้นขอให้มีแฟนคลับหลายๆขอให้เพิ่นฮักเพิ่นหอมขอให้เพิ่นเมตตาสงสารนะลูกเด้อ
ค่ะ สาธุขอบคุณอีแม่หลายๆค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะลูก
สาธุเช่นเดียวกันนะคะแม่มีงานอย่างเอิญใส่ได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะลูก
ถ้าว่าง สิฟ้าวแลนไปหาอีแม่เลยนะคะว่าแต่เอิญลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆลูก
อายปริตาแต้มสีเจมบอลนะคะพร้อมที่จะไปหาแม่ๆแล้วก็พี่น้องท่ามเพชรลำเพลินแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาแม่เฮาเหลืออีกศิลปินผู้หนึ่งเด้
นั่นแล้วล่ะ
สาวสวยจากฟังใส่ได้แม่
ตอนนี้พี่น้องคะนั่งบ่นั่งแล้วนะคะ อืมปวดท้องอย่างห้องเพลงพอแห้งแล้วบางหันแม่จะย่าวขึ้นก่อนแรกฟ้อนอันตาดอันตาดอยู่ข้างเวทีพี่น้องเพราะหยังเพิ่นหาวแห้งมื้อนี้เพราะฉะนั้นนะลูก
ค่ะแม่
เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเปียง
แมนค่ะขอเชิญรับชมรับฟังศิลปินทางฟังซ้ายน้องคำลาเพชรลำเพลินค่ะ
เชิญค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่สุขุมทุกคนน้ำกันละกันเด้อค่ะ หอบฝันข้ามโขงมาลองฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรค์เขตมาเพชรลำเพลินสะอ่อนแฟนเชียร์ถึงน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหล ยามได้ออกเดินบทเพลงลำเพลิน แฟนเชิญค่ะ ลา ทักทายสบายดีน้องกันละกันเด้อค่ะพ่อพ่อแม่สุขสุขคนน้องกันละกันค่ะ หอบฝันข้ามโขงมาด้วยใจหวังว่า อยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาเต้าเงินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัว ที่เนินแดนไทยเขาว่าวิไลงานสวงเงินสัวมีเพียงน้ำเสียงติดตัวสมัครไปทั่วทุกวงบอลำ เดินออกยามพี่บังกับบางแน่เดินออกยามพี่บังกับบางแน่แต่แฟนแท้บ่น้อยคอยเว้าซอยเสียเก็บผ้าเสือว่าสิเมื่อริมคงในความฝันเขาคงจบลงเพียงนี้ มีสาวสวรรค์นาเขตเพชรก็คือเพชรที่อยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเสินน้ำตาบังเอิญอาบความดีใจ ไปคุณและแฟนเสียแฟนคลับก้มลงกราบผู้ปากการะคุณนักแรงบรรเลงดนตรีช่วยหนุนเป็นไอเป็นบุญให้ลามีแฮ ลาบ่ได้ไปเกื้อคุณละเด้อแม่ ลาบ่ได้ไปเกื้อคุณละเด้อแม่อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเสา ลาสิเฝ้าฝึกลำฝึกเสียงเมื่อเป็นแฟนลูกเกียงยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเลย จะรอวันนั้นในวันที่ฟ้าเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นจริง ขอบคุณคำใจเสีย แฟนคลับแฟนเสียทุกคน ลาสิโมน สิมนไว้ทนคือคักแน่คันน้ำเสียงยังแก่ ยังแก่เอาให้ลาแน่เด้อบ่ได้เพิ่มเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผขอพี่น้องลาวไทย ซอยเสียกับบุญแล้วหากแพ้กับบุญแล้ว ขอสองผลงานต่อน้ำกันละกันเด้อบอกบอกแม่แม่ไปไว้ลายกลุ่มปิดน้ำกันละกันเด้อค่ะ พิเศษไปน้ำกันละกันเด้อค่ะ ใจได้รับจด